สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับจากคลิปที่แล้วที่เราทำโต๊ะลักษณะโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้จำได้ไหมครับให้แม่บ้านเนี่ยแหละครับทีนี้ว่าปกติเขาก็จะใช้พวก ไดร์เป่าผมนะครับ หรือว่าพวก หนีบความร้อนอะไรทำนองนี้เขาเก็บไว้ในลิ้นชักแต่ว่าถ้าไม่สะดวกเนี่ยผมก็จะทำเป็นตัว ชุดวันนี้เราก็ทำ DIY นะครับชุดเก็บตัวไดร์เป่าผมนะครับแล้วว่าเราเก็บก็จะง่ายขึ้นนะครับนี่ครับเก็บอ่าก็จะดูเรียบร้อยนะครับ ครับหรือว่าจะเป็นขวดต่างๆเนี่ยนะครับ ส่วนในในรายละเอียดของคลิปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็ไปดูกันส่วนใหญ่ผมก็จะเน้น เทคนิคในการนำไปทำนะครับเช่นการทำจิ๊กต่างๆเนี่ยทำจำนวนเยอะๆเนี่ยใช้จิ๊กตีได้เลยเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันครับ ครับถ้าเกิดว่าในคลิปที่ต่อจากนี้ถ้าท่านสนใจสินค้าของเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราตามที่ขึ้นเลยนะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าจะไลน์ก็สั่งซื้อสินค้าสินค้าที่เห็นในคลิปมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ครับผมก็ทำเฟรมไม้ขึ้นมาอย่างนี้เป็นกล่องขึ้นมานะครับ แล้วเราก็อันนี้ ยิงแม็ก เก็บไปก่อนนะครับตรงนี้ อันนี้ผมใช้เศษไม้อัดสิบมิลนะครับก็จะแปะลงไปทากาวแล้วยิงแม็ก แม็กอันนี้ลูกยี่สิบก็จะสูงขึ้นไปสักหน่อยครับจริงๆสิบห้ามิลก็เหลือเฟือแล้วนะครับบังเอิญเดี๋ยวลองลูกยี่สิบมิลใช้ปืนไฟฟ้าเราเนี่ยแหละครับของเจม่านะครับ ครับก็ยิงลงได้สบายๆนะครับอาจจะเป็นไม้เนื้อไม่แข็งมากและตรงนี้เนี่ยก็ไม่เน้นงานหนักอยู่แล้วนะครับ ถ้ายิงเนี่ยบางทีส่งบางครั้งลูกกระจอกเป็นเหมือนลิ้นเขาจะเป็นคู่ๆหน่อยนะครับเนี่ยฮะมันจะมีความ ถ้าเกิดต้องการความสวยงามต้องโป๊ช่วยนะครับ อ่าครับเนี่ย ก็อยู่สบายๆนะครับถ้าเกิดว่าล้นออกมาแบบนี้นะครับเนี่ยเราเราก็จะเก็บด้วยลูกปืน ดอกกัดตรงปลายลูกปืนผมใช้ทริมเมอร์อันนี้เป็นของเจม่านะครับก็จำหน่ายได้ดีพอสมควรนะครับใช้ดีนะครับรุ่นนี้ ครับก็รวดเร็วดีครับเสมอเรียบอย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วเราก็ขัดเก็บซะหน่อยนะครับ บางครั้งการซอยฟอร์ไมก้าเนี่ยหรือว่าซอยแผ่นลามิเนตถ้าใช้รั้วถ้าใช้เลื่อยเนี่ยบางทีรั้วจะวิ่งเข้าไปข้างในบางท่านเขาก็ใช้ไม้นะครับมาลองอย่างเงี้ยก็ได้นะครับไม้บางๆ ถามว่าเอียงตะแคงเป็นไรไหมนิดหน่อยครับไม่เพราะเราเผื่อไว้แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทริมออกอยู่แล้วนะครับ นี่ถ้าเป็นกาวยางถ้าท่านจะทากาวยางเนี่ยหลายท่านเขาก็ใช้แผ่นเศษลามิเนตของเขาเองแล้วก็มาตะไบตรงปลายนะครับให้เป็นฟันเพื่อที่จะไปปาดไปปาดตัวกาวเนี่ยนะครับให้มีพื้นที่กาวเล็ดลอดอยู่ในร่องฟันอย่างเงี้ยนะครับ ครับก็เป็นกล่องขึ้นมาเลยเราติดฟอร์ไมก้าขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหมบางทีถ้าบางท่านถ้าทำกล่องสวยๆก็ทำเนี่ยก็แบบนี้ก็ได้ครับ ครับทีนี้โจทย์ของผมก็คือผมจะใส่ตัวไอ้นี้ไดร์เป่าผมนะครับแล้วตัวนี้เป็น ตัวหนีบนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเจาะรูสัก หนึ่งรูหรือสองรูเดี๋ยวดูก่อนนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมก็จะเจาะรูเพื่อที่จะวาง เดี๋ยวผมเอาเวอร์เนียลองเช็คดูแล้วก็เอารูติดสักประมาณนี้นะครับ นี้ผมก็ลองมาเช็คกับพวกดอกเจาะ hole saw นี่เป็นพวกของจีนนะครับราคาถูกๆถ้าดีหน่อยก็มากีต้าไปนะครับอ่าก็ตรงกับดอกนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับเขาก็มีตัวล็อกแล้วก็ ล็อกหลังนะครับ ครับถ้าท่านจะเจาะลงไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็แต่ง แต่วันนี้ผมจะทำลงบนจิ๊กทีหนึ่งสมมติท่านจะทำหลายๆอันก็ได้นะครับหรือว่าจะต้องการความเนี้ยบนะครับเพราะที่เจาะลงไปบางทีมีมีความแตกหรืออะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะใช้ trimmer กัดตัดเดี๋ยวเราทำจิ๊กกัน ครับเดี๋ยวผมจะเจาะรูกลมไปแต่ว่าตรงปลายตรงนี้ใหญ่กว่ารูนะครับผมก็จะอาจจะทำเป็นปีกขอบๆนิดนึงนะครับ ครับเดี๋ยวเราใช้สว่านเจมากันดูตัวนี้จะเป็นสว่านรอบต่ำนะครับแต่ใช้จะได้ torque หรือว่าแรงบิดที่สูงนะครับ นะครับ hole saw เขาจะมีดอกนำกลางนะครับ hole saw คือเจาะแต่ไม่คว้าออกอย่างอธิบายนิดนึงอย่างนี้เขาเรียกว่าดอกเหมือน Forstner ก็คือกลุ่มพวกดอกเจาะบานพับถ้วย เราเรียกนะคือตรงนี้เจาะแล้วปีกเนี่ยเขาจะเอารูออกหมดเลยใช่ไหมครับเพราะเขามีคมคมตัด แต่ตรงนี้เนี่ย hole saw เนี่ยจะกินแค่ขอบนอกแต่ด้านในจะเอาไว้เดี๋ยวเราไปดูครับ อ่าขาดแล้วครับเนี่ยฮะ ไม้ก็จะ อยู่อย่างนี้นะครับยังเหลือเศษแต่จะกินขอบนอก ครับก็จะมีตัวนี้ผมก็จะทำหลบปีก อ่าอย่างนี้เขาจะลงได้ใช่ไหมครับ อันนี้ผมก็ทำให้ดูว่าท่านจะใช้เทคนิคหรือว่าใช้วิธีการอะไรได้หลายอย่างนะครับอย่างนี้ครับทีนี้เราก็จะมาทำตัววางตัว หนีบผมตรงนี้ผมวัดตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ตกสามเซนสามสิบเดี๋ยวผมเจาะดอกสามสิบห้านะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะเอาตัวนี้แหละครับเป็นตัวจิ๊กเจาะถ้าเกิดเราทำไปบนนี้ผมกลัวว่าฟอร์มิก้าจะแตกก็เลยเดี๋ยวเอา trimmer ดีกว่ารอบจะสูงกว่านะครับ นี่เดี๋ยวผมก็จะกัดไปแต่ว่าจะให้ ตัว ดอก trimmer นะครับชนไปกับจิ๊กถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ย ดอก trimmer ปลายลูกปืนเห็นไหมครับลูกปืนเขาจะอยู่ข้างล่างก็จะไม่ได้วันนี้ผมก็เลยจะมาใช้ดอกที่มี ดอกที่เป็นลูกปืนบนและล่างอันนี้มีล่างด้วยนะครับลูกปืนโคนลูกปืนโคนเขาก็จะวิ่งชนจิ๊กไปอย่างเงี้ยนะครับ อ่า ก็จะวิ่งไปกับไกด์ของเราอย่างนี้เลยนะครับ ครับตรงนี้เรามี center ของตัวแนวครับแนว center นี้เราจะลงประมาณนี้นะครับก็ จับลงมานะครับ เสร็จแล้วก็ยึดจิ๊กให้มั่นคงนะครับตรงนี้ระวังอย่าให้เลื่อนเลยนะครับ ครับทีนี้ตัวดอกเนี่ยเขาจะมีปลายลูกปืนแล้วก็เจาะช่วยนะครับเพื่อให้ดอกสอดลงได้นะครับ ครับเดี๋ยวลูกปืนเขาก็จะชนไปกับขอบของจิ๊กตรงนี้นะครับ ดอกก็จะลงไปในช่องได้เลยนะครับ ครับก็จะเรียบร้อยครับเพราะว่าคมตรงนี้คม trimmer จะรอบจะจัดจะสูง ก็จะสวยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะทำ เป็นรูสักสามขนาดแล้วกันนะครับตรงนี้เดี๋ยวเจาะลงบนจิ๊กดีกว่านะครับเพราะผมกลัวว่าเจาะลงบนฟอร์มิก้านี่กลัวเดี๋ยวไม่สวยขอบไม่ไม่คมขอบแตกนะครับ ครับเราก็จะได้เป็นรูปลักษณะกล่องแบบนี้แต่เราก็ยึดติดกับด้านข้างนี้ได้เลยนะครับ เราก็ยึดเจาะเอาเลยนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็ลองวางดูนะครับ ตรงนี้มีปีกออกมาเราก็เจาะนี้ครับ ข้างล่างก็จะงัดมันจะมีตัวรับนะครับส่วนตัวนี้ก็เขามีสปริงอยู่นะครับบีบนิดนึงนะครับ ปล่อยอ่ามาส่วนตัวนี้ก็แล้วแต่นะครับจะใส่มีให้เลือกถึงสามร่องนะครับ ขวดเล็กขวดกลาง ขวดเล็กขวดกลางขวดใหญ่นะครับ ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปการทำตัวโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ทำชุดวางของพวกไดร์เป่าผมหรือว่าอะไรของแม่บ้านเขาเนี่ยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะได้รับประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม